สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู คลิปนี้นะคะ พามาชมแทรกเตอร์คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง พร้อมติดกับเครื่องขนย้ายอเนกประสงค์ เอ็ม ซี อาร์ ห้าห้าศูนย์ จี คลิปนี้พามาชมราคาสเปคพร้อมโปรโมชั่น เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ราคานะคะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง พร้อมใบมีดเดน่าและเครื่องขนย้ายอเนกประสงค์ เอ็ม ซี อาร์ ห้าห้าศูนย์ จี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สำหรับตัวคีบนะคะ สามารถยกผลผลิตได้กว่า ห้าร้อย กิโลกรัม โดยที่ไม่ทำให้ระบบไฮดรอลิกและโครงสร้างของแทรกเตอร์เสียหาย และยกได้สูงถึง ห้าจุดห้า เมตร ในกระบอกไฮดรอลิกมาพร้อมสปริงซับแรง ด้วยระบบ High Grabbing Technology ที่ทำหน้าที่รับแรงกดจากปลายปากคีบ ทำหน้าที่ควบคู่กับสปริงปากคีบ ทำให้ผู้ใช้งานควบคุมปากคีบได้ง่าย ลดการทำลายตออ้อย มาพร้อมกับหลังคาแบบซันรูฟ ทำให้ผู้ใช้งานมองเห็นชุดปากคีบอ้อยในตำแหน่งยกสูงสุด โดยไม่ต้องถอดหลังคาแทรกเตอร์ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ ซื้อพร้อมตัวรถวันนี้ รับรถเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท และพิเศษสำหรับชาวไร่อ้อย จ่ายงวดรายปีไม่มีงวดย่อย ผ่อนนานสูงสุดถึง แปด ปี หรือท่านผู้ชมนะคะที่มีแทรกเตอร์อยู่แล้วอยากได้เครื่องขนย้ายอเนกประสงค์ เอ็ม ซี อาร์ ห้าห้าศูนย์ จี ไปติดเพิ่ม ตัวนี้ก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนสูงสุด สาม ปีนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ สอง แบบ แบบรายเดือนและแบบราย สาม เดือน พร้อมงวดย่อยเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่หากวางดาวนะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามารถเลือกผ่อนได้ สาม แบบ แบบรายเดือน ราย สาม เดือน และปีละ สอง ครั้ง ทั้งนี้ยังไม่มีงวดย่อยรายเดือนอีกด้วย สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ เก้า แปด หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ